พี่โอ๋เดินไปตอนไหนวะเนี่ย
เออ ไม่เห็นพี่โอเลยอะ
เดินไปตอนไหนอะ
ก็บอกแล้วว่ามันยืนกูยืน ไม่เห็นอะไรเลยมืดตื้อ
ด้านขวามือเข้าไปในร้านมันมีร้าน ครับ
ครับ
มองอะไรไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวมีอีกคนใช่ไหมคะ
เราอยู่ในร้านของเราอยู่
อ๋อเชิญทาน
โอเคได้ครับไม่ได้ผมถาม ผมถามน้องก็ได้เผื่อเผื่อน้องเผื่อน้อง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่
เกรงใจเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เล่นก็ได้ครับ
เล่นเล่น
ห้องน้ำ
ใครเนี่ย
<laughs>
ไป
แดง ไม่เห็นอะไรแล้ว อะไรช่วยถ่ายออกไป
พี่โอลงไปเอารถแล้วต้องขึ้นมาทางนี้อยู่แล้วใช่ป่ะ
ไม่ออกมานี่ดิ
ครับ
ขึ้นมาทางนี้ใช่พี่ขึ้นมานี้อยู่แล้วแล้วปุ๊บแล้วก็
เออเออผมผมลองเนี้ย
อ่าออกนี่ปุ๊บแล้วก็ออกมาทางนู้น
กลับมา
โอเค
เขาไม่ยอมให้กลับ บอกหล่อ
ฮะ
รถค่ะรถค่ะรถ
เราเก่งเนาะ รถนะคะ
ตูดตูด
นึกว่าตุ้ยขึ้นเพลงไอ้นั่นไปแล้ว Can't Take My Eye
หา
ไม่ไม่
backing track บูบูเซชูไม่เจอ เอลวิส
อ๋อ เอ้ยแต่เมื่อกี้มีเหมือนมีคนร้องเพลง
อีแม็กไง
แม็กร้อง
เออ
ผมก็เลยบอกบอกมันเฮ้ยกูขอหน่อยเว้ยเฮ้ยไม่มี backing track
ใช่ แต่แม็กร้องดีนะ
แล้วไอ้พวกนั้นมันขี่มอเตอร์ไซค์มางานแม่งกลับไงวะ มาสังสรรค์เงี้ย
อ้าวแล้วทำไมกลับยังไงเขาก็
อืม
มันต้องกินเหล้าไง
กลับได้ อ๋อ
นึกออกว่า
ก็เขาก็คงรู้วิธีหลบอะเนาะ
ต้องมาเป็นแก๊ง
แก คือลิขสิทธิ์เขาเลยอ่ะ
กี้เจอเราในงานด้วย
เหรอสวยเท่าหนูเปล่า
นะ หนังหมูทอด
<laughs> อุ้ยแรง
นึกว่าจะนึกว่าเจอคนสวยๆเหมือนหนู
อุ้ยแรงสุดๆอ่ะ
นึกว่าหมูหัน
<laughs> ดูคติคันนั้นมันกล้ามากเลยมันจอดแล้วมันไม่ล็อกคอเห็นปะ
อ่ะ
อืม
เห็นปะ
อ๋อ
หรือว่ามันมีหรือว่ามันจ้างพี่น้ำไปนั่งเฝ้าวะ
เอาไม่ใช่หรอกนะเขาไม่เฝ้าคนอื่น
อืม
นี่เราเฝ้า
มันกล้ามากผมจอดยังมีคนนั่งเฝ้าผมยัง มีพี่น้ำเฝ้าผมยังแบบ
ไม่ไม่นะไม่ตุ้ยรู้ว่าไม่ได้ล็อก
ก็ดูมันคอมันตรงนะเห็นปะ
อืม
ตกลงของบอยเขาได้คืนไหมหายเลยใช่ไหม
บอยโชค
ไม่ได้ไป
บอย
อ๋อ
เลย
แล้ว
ได้ประกันจาก ที่มันทำอะครับแค่แปดเก้าแสนมั้งรถมันตั้งแสนกว่า
อืม อืม
ได้ยินข่าวแล้วตกใจแบบเฮ้ย นั่งเฝ้ายังไงก็เฝ้าอ่ะ
ต้องจ้างคนเฝ้ามั้ง
รถผมหายนี่แม่งได้ทุนประกันแค่สามแสนเองอ่ะ
จริงเหรอ
เอ้าเหรอ
เออ เพิ่งต่อประกันไป สองหมื่นต้น หายไปแม่งจุกอะ
ประกันแพง
อืม
ของแต่งอีก
เออ
ใช่
มาไงวะไม่สอนเหรอ
ฮะ ไม่พอหรอก
อยู่ไหน
ทำงานอยู่รามา
รามา
ใช่
งานแทรกอยู่เราไหมเนี่ย
อืม
จริงๆอะมันมีงานแทรกที่เขาใหญ่ไปแล้วทีนึงแต่คือมันไกลก็เลยไม่บอกแล้วมันงานภายใน สี่ห้าทีร้องให้พยาบาลฟัง
อื
ว้าย
ม
ฟังแล้วสะบัด
อื ม
แก่ๆ
อืมแก่ๆมันสะบัดเลยตรงเนี้ย
จริงไม่แล้วมันเข้าไม่ได้ห้องมันห้องบอลลูมเล็ก
อืม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
นะ
ๆบอกก่อนนะ บอกครับ
ไม่จับ
แล้วมัน
ทะเลก็จะมีกระดาษเก็บ ใส่แต่ก็ไกลจริงๆนะ
มันไกลไงก็เลยแบบพี่โอ๊ตถามบอก
อืม
ให้บอกเปล่าผมก็บอกบอกแป๊บเดียว
อืม
เมื่อไหร่ที่ผ่านมาแล้วเหรอ
ก็ไปถึง เสาร์อ่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แป๊บเดียวก็เข้าไปไม่พี่ก็ไปนั่งเฝ้าอยู่ข้างนอกที
อืม
ผมยิ่งต่อ
วันนี้พี่ก็ยังนั่งเฝ้าเลยแต่มันใกล้ไง
เป็นหน้าที่
วันนี้พี่โอก็ถามว่าจะให้มาไหมเพราะ
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
เพราะเนี่ยมันเป็นงานงานช่วยของทรูเขาครับ
อืม อืม
เจ้าทรูเอ่อผู้บริหาร ระดับ มี power หน่อยเขารู้จักกับคนที่ได้ตำแหน่งตรงเนี้ย
อืม
คนที่ได้ตำแหน่ง
นายกรามคำแหงค่ะมหาลัยรามคำแหง
เอ่อเกี่ยวเกี่ยวกับศาลครับเกี่ยวกับศาลปกครอง
ตรงที่ผมหล่อไม่ต้องตัดใช่ไหม
ไม่ใช่
ตรงที่ผมหล่อไม่ต้องตัดใช่ไหม
นั่นแหละ เลยเรามาช่วยเขาครับเรื่องงานครับ
ในเมืองอย่างเงี้ยมาเฝ้าได้
ไปไปนู่นมันขับไปไกลไง
โอเคนะ จ้า
เพราะแสงเข้าตา
อืม
แต่ถ้าได้เข้านี่
ไม่เมาแล้วทำไม
เข้าแสงมันเข้าตาแล้วมองเห็นหน้าพี่ไม่ชัด
อืมถ้าถ้ามาเร็วเจอคุณชายนะคุณชายเข้ามานะ
ดัดฟันเหรอ
ดัดฟันนะ
เอ้าก็ตัดมันเป็นปีแล้ว
อืม
พี่เคยทักไปที่ช่องห้าไง
ดัดแล้วผอมไงที่บอกอะ
คนอื่นเขาดับแล้วผอมอ่ะ
จริงๆมันดัดแล้วมันผอมไม่ใช่เหรอวะ
เออ
อืม
อยู่คนเดียวเนี่ย
กินได้ทุกอย่างไม่ขวางหน้า
เลยยาเกียว
อืม
เออนั่นเขา
รถออกมา
มีงานอีกเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ขึ้นไม่เหลือเลย
นั่นดิ
อืม อะไรนะรถออกก็ไม่แน่
เออนั่นดี
ถามพี่โอ
ไม่
ไม่ตกลงมี fitting ไอ้มีผู้ปิดบวง
สิบแปดครับ ถ่ายวันที่สาม แล้วก็ บวงวันที่สิบแปด
ตอนแรกก็นึกว่าจะถ่ายที่เจ็ด
แต่ได้เล่นชัวร์ครับส่งเบรกดาวน์มาแล้ว
โอ้โห fitting แล้วไม่ได้เล่นมีด้วยเหรอ
สบายตัวแล้วครับ มีละครแล้วครับ
ลิเก
ดูอัดอั้นตันใจกันมากอ่ะคือแบบว่าไม่ได้ถ่ายตั้งแต่อยู่ในรถจนเข้างานแล้วมันนี่
ไม่ละมืดด้วยไงวันนี้เนี่ย
ยืนแล้วกันยืนให้ถ่ายแป๊บหนึ่ง
เอาไปฝากคนที่ไม่ได้ทำ
ไฟ
เนี่ยมันมืดมากเลยนะเนี่ยมันมืดมากนะไม่ได้กดดันนะ
ใช่
ไม่รู้จะหาแสงตรงไหน แสงจะไม่ค่อยชัด
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แบบ
ลมมันแรง
ต่อพี่โอใช่ปะ
ได้เดี๋ยวพี่โอขึ้นมา
จะไปกินข้าวต้มกัน
มาแล้วแล้วขับตามกัน เลยต้องขับตามกัน
ก็เขินนั่นแหละเห็นปะพี่น้ำยังเขินเลยเห็นปะพี่น้ำไม่ก็ต้องมองไปทางอื่นนะเวลาคนเขามอง
เออ
เหรอ ที่มีคนมามองนะเหรอ
นี่ขนาดไม่ได้สั่นสั่นกล้องมาทางนี้นะ
นั่นแหละเป้าหมายคือเออมีคนไปยืนมองอยู่หน้ารถอ่ะเห็นป่ะตอนนั้นอ่ะ
ฝรั่งมอง เออฝรั่งมองหน้ารถอ่ะ เห็นป่ะ
เห็นแล้ว
เออแบบจ้องอย่างนี้เลย ก็บอกเอ๊ะนี่มองอย่างนี้
นี่มันรถเฮียอะไร
เออแล้วไม่อะไรสูงจัง
อะไรเงี้ย
แล้วเขาเดินผ่านไปแล้วเขาบอกแหมฟังรู้เรื่อง เขาไปยืนมองจริงๆนะฝรั่งอะ ไม่เมื่อกี้นี่พี่ถามว่าแหมคือว่าอะไร
อืม
แล้วก็บอกว่ากูฟังมึงรู้เรื่อง
นะ ตัวอะไร พวกพี่แม่งมีรูปดีๆแล้วไม่เคยแบ่งผมอะ
อ้าว ไม่ส่งทางพี่โอใช่ป่ะ
ส่งมาพี่โอบ้างดิ
แล้วพี่โอไม่ได้ส่งต่อใช่ไหม
นะ คือแบบแม่งหน้าตาดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็เลยแบบ
อื้อหือ
<laughs> จะอ้วกก็ไม่กล้ากัน
ไม่เรายังไม่ได้กินเลย
มามาละ
อะไร
มาแล้วล่ะใช่
พี่โอมันไปจอดรถที่เชียงใหม่วะ ไอ้เหี้ยแม่งไกลมาก
ก็มีคิวขึ้นไงข้างล่างมันจะไม่
ไม่ใช
ใช่ใช่ป่ะ
่
ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ พี่พี่โอเขาโฉมเดิม
ใช่
ใช่ อันเนี้ยโฉมเดิม
เจอกันพี่
จ้ะ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับมาเฝ้า
จ้ะ
เดี๋ยวไว้ว่ากัน
ตัดออกใช่ไหม
ฮะอย่าลืมนะที่บอกให้ตัด
<laughs> ด่วนเลยฮะ
เยอะๆให้หนูไปหาหน่อย
อะไร
มีงานเยอะๆให้หนูไปหาหน่อย
อย่ามาเนอร์